สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจับมือเที่ยวไปเรื่อยนะคะ วันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2567 ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กันที่ไหนคะ
สวนวังแก้วนะครับ จังหวัดระยองครับผม
โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ไป
สำหรับการเดินทางมาสวนวังแก้วสามารถเปิด GPS ตามมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสวนวังแก้วเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 350 ไร่เลยนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 4 อ่าวนะคะ คืออ่าวละมุ อ่าวพลับพลึง อ่าวไทรใหญ่ และอ่าวเทวาสถิตค่ะ นอกจากลานกางเต็นท์ที่อยู่ตรงอ่าวพลับพลึงนะคะ บริเวณโดยรอบยังมีบ้านพักคอยให้บริการด้วยค่ะ
มากางเต็นท์ครับ
นั่นครับผม
สองที่ครับผม
ครับผมมีสัตว์เลี้ยงมาด้วยไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับรอสักครู่นะครับ ผมไปยื่นออฟฟิศซ้ายมือนะครับใกล้ๆตรงนี้ครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ กางเต็นท์สองที่
พอเราจ่ายเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบเสร็จมา2ใบ ใบหนึ่งเนี่ยให้เราเก็บเอาไว้ อีกใบหนึ่งเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาเดินเก็บที่เต็นท์ตอนเย็นนะคะ
เดี๋ยวเราออกไปซื้อน้ำแข็งข้างนอกกันก่อนนะคะ ตอนนี้สภาพทรุดโทรมกันหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เต็นท์นะคะ
พอเราออกไปด้านหน้านะคะ ร้านขายของชำจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ จะมีร้านอาหารอยู่ทางด้านขวามือด้วยนะคะ ลมที่นี่จะแรงมากเลยนะคะ เราสองคนพยายามที่จะกางทาร์ปแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ ก็เลยตัดสินใจกันว่าวันนี้จะอยู่โดยไม่มีทาร์ปกัน จริงๆวันนี้มีมุมให้เรากางเต็นท์วิวสวยๆเยอะเลยนะคะ เสียดายที่เราเอาปลั๊กไฟมาสั้นเกินไปค่ะ ก็เลยต้องกางเต็นท์ใกล้ๆกับปลั๊กไฟ แต่ตรงนี้ก็สวยนะคะ ได้ลมเย็นๆพัดมาตลอดเลยค่ะ แต่ตอนเช้าหลัง 8 โมงต้องหนีให้ไวเลยนะคะ เพราะแดดลงเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะแวะมารีวิวห้องน้ำเล็กที่อยู่ตรงท้ายหาดกันก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำกับห้องน้ำแยกกันนะคะ แล้วก็จะเป็นแยกชายหญิงค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องอาบน้ำผู้หญิงกันก่อนนะคะ ด้านหน้าจะมีอ่างล้างมือ2อ่าง ไม่มีกระจก ห้องอาบน้ำจะมี2ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ จะมีที่วางอุปกรณ์อาบน้ำและมีที่แขวนให้ด้วยนะคะ ห้องอาบน้ำผู้ชายก็จะมีอ่างล้างมือ2อ่าง ไม่มีกระจก แล้วก็มีห้องอาบน้ำ2ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันค่ะ แต่น้ำที่นี่แรงมากเลยนะคะ จะมีที่วางอุปกรณ์อาบน้ำและที่แขวนให้เหมือนกันค่ะ ห้องน้ำก็จะมีของผู้หญิง1ห้องและผู้ชาย1ห้องค่ะ ด้านในจะมีทิชชู่และสายฉีดชำระให้ ด้านหน้าจะมีอ่างล้างมือ1อ่างไม่มีกระจก จะเหมือนกันทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาดินเนอร์แล้วนะคะ วันนี้เราสองคนไม่ได้ทำอาหารกันนะคะ เราแวะซื้อแหนมเนืองจากร้านพรแหนมเนืองมาค่ะ เป็นร้านแหนมเนืองที่ขึ้นชื่อจังหวัดระยองเลยนะคะ ใครมาระยองก็แวะมาทานอาหารเวียดนามที่ร้านพรแหนมเนืองกันได้นะคะ
ค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว ขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวร้านให้แต่เช้าเลยนะคะ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เดี๋ยวจะรีวิวโซนท้ายหาดกันก่อนนะคะ โซนนี้จะเป็นเหมือนชายหาดส่วนตัวนะคะ สามารถกางได้ตรงริมหาดและก็ตรงเนินหญ้าค่ะ ตรงนี้จะมีจุดต่อปลั๊กไฟ2จุด แต่จะอยู่ถัดชายหาดเข้ามานะคะ วิวสวยๆเนี่ยจะอยู่หน้าหาด เราต้องเตรียมปลั๊กไฟมาประมาณ 30-50 เมตรเลยค่ะ จุดนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องมากางช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ะ โซนนี้จะได้วิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆเลยนะคะ ถัดไปจะเป็นห้องน้ำเล็กที่เรารีวิวไปแล้วเมื่อวานนะคะ ที่นี่จะมีจุดทิ้งขยะหลายจุดเลยค่ะ ตรงนี้จะมีจุดล้างจาน1จุด มี2ซิงค์เลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูตรงกลางหาดกันนะคะ ตรงโซนกลางหาดจะมีพื้นที่ให้กางเยอะมากเลยนะคะ ทั้งหน้าหาดและใต้ต้นไม้ เพื่อนๆสามารถเลือกที่กางได้เลยค่ะ โซนนี้จะมีโต๊ะและเก้าอี้ส่วนกลางให้เรานั่งด้วยนะคะ ตรงนี้จุดต่อปลั๊กไฟจะอยู่ด้านหน้าหาดตรงเสาไฟค่ะ ถ้าใครอยากกางร่มๆใต้ต้นไม้นะคะ ก็ต้องเตรียมปลั๊กไฟมาประมาณสัก 20-30 เมตรค่ะ ด้านหลังจะเป็นที่จอดรถนะคะ เพื่อนๆต้องจอด drop ของตรงนี้แล้วก็ลากรถเข็นไปตรงจุดกลางค่ะ ที่นี่มีรถเข็นให้บริการนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นหน้าหาดนะคะ ตรงนี้จะเป็นเนินขึ้นมานะคะ แต่มีทางลงไปหาดด้านล่างค่ะ จุดต่อปลั๊กไฟก็จะอยู่เสาไฟข้างหน้าเหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำใหญ่ จุดขายของชำ แล้วก็ทางเข้านะคะ โซนนี้สามารถจอดรถบ้านได้นะคะ จุดต่อปลั๊กไฟของโซนนี้จะอยู่ที่เสาไฟใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่นะคะ ตรงหน้าห้องน้ำหญิงจะมีร้านขายของชำของทางร้านอยู่นะคะ เข้าไปดูห้องน้ำผู้หญิงกันก่อนนะคะ จะมีห้องอาบน้ำ3ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีที่วางอุปกรณ์และที่แขวนให้ค่ะ ส่วนห้องน้ำมี3ห้อง มีทิชชู่และสายฉีดชำระให้ค่ะ ด้านหน้าจะมีอ่างล้างมือ 3 อ่างและกระจก ห้องน้ำผู้ชายจะมีอ่างล้างมือ 2 อ่างและกระจก มีโถปัสสาวะ 3 โถ มีห้องอาบน้ำ 3 ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีที่วางอุปกรณ์และที่แขวนให้ค่ะ ส่วนน้ำก็แรงใช้ได้เลยค่ะ ห้องน้ำก็จะมี 3 ห้อง มีทิชชู่แล้วก็สายฉีดชำระให้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นจุดล้างจานแล้วก็จุดทิ้งขยะนะคะ ตรงนี้ก็มี 2 ซิงค์เหมือนกันค่ะ มีห้องน้ำใกล้ๆกันอีกนะคะ แยกชายหญิง ห้องน้ำผู้ชายมีโถปัสสาวะ 2 โถ อ่างล้างมือ 1 อ่าง มีกระจก มีห้องอาบน้ำ 2 ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีที่วางอุปกรณ์แล้วก็ที่แขวนค่ะ แต่ประตูเนี่ยจะเป็นแบบผ้าม่านนะคะ ห้องน้ำก็จะมี 2 ห้อง มีทิชชู่แล้วก็สายฉีดชำระให้ค่ะ ส่วนของผู้หญิงก็เหมือนกันเลยค่ะ อยากจะบอกว่าประทับใจกับความสะอาดของห้องน้ำที่นี่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวสรุปลานที่นี่ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่นี่ค่าบริการคนละ 200 บาทนะคะนำแอร์เข้ามาได้ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเข้าไม่ได้นะคะ
ครับผม ก็สำหรับจุด ที่เป็นปลั๊กไฟนะครับ ที่นี่ เขาจะอยู่ประมาณริมหาดนะครับเราต้อง ใช้ปลั๊กพ่วงที่ยาวหน่อยอย่างน้อยประมาณสัก 15-20 เมตรนะครับ กำลังดี
ค่ะ
ครับ
ใช่ เพราะว่า วิวสวยๆเนี่ยมันก็จะอยู่ไกลๆจากปลั๊กไฟเยอะนะคะ ยังไงก็เตรียมมายาวๆหน่อยนะคะ โอเค ก็วันนี้ก็จบคลิปสวนวังแก้วแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
Worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear.